สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการเช็คสไลด์ mix นะครับ mix yamaha cl ห้า นะครับที่ใช้อยู่กับวงระเบียบวาทะศิลป์นะครับที่ใช้งานอยู่ซุมื้อที่ผมใช้งานอยู่ซุมื้อนะครับ ว่ามันเช็คจั่งใดนะครับ ว่ามีปัญหาจั่งใดนะครับ คือตอนนี้ผม อาจจะมันน่าจะมีปัญหามาประมาณ สาม สี่ ห้า หก ตัวน่าจะประมาณนี้ครับ ที่ที่สัมผัสในการใช้งานรู้สึกได้ว่ามันมีปัญหานะครับ ครับ อ่า มื้อนี้ระเบียบวาทะศิลป์เอ่อระเบียบวาทะศิลป์นะครับ แสดงอยู่ อำเภออากาศอำนวยนะครับ จังหวัดสกลนครครับมื้อนี้ครับ นะครับ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ตุลามื้อนี้ครับ สวัสดีพี่สิทธิศักดิ์ด้วยนะครับอ่า ครับ มันพังเขาก็ต้อง มาเช็คเช็คแล้วก็เปลี่ยนนะครับนะฮะ สไลด์สไลด์ mix ตัวนี้เอ่อน่าจะอยู่ ราคา พันห้าร้อย ต่อตัวมั้งครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัวนะครับ ถ้าได้เปลี่ยนหมดก็โอ้หลายบาทอยู่นะครับนะครับ สวัสดีพี่ธงนะครับ สวัสดีคุณลิดาดินดานะครับ สวัสดีพี่ต่อนะครับ นะครับอ่าอันนี้ mix mix อันนี้หน้าตา mix ที่เป็นตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมว่าจะถ่ายวิดีโอลงนะครับ มันปึ๊บแอปกล้องผมมันเด้งออก <laughs> ก็เลยแต่มาไล่คือเก่าครับ ยามาฮ่าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็หน้าเวทีนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้เสียงที่ติดเป็นเสียงตัวนี้นะครับ เสียง stabilizer นะครับ สำรองไฟให้ก่อนครับเพราะบ่ทันได้ปล่อยไฟมานะครับ อันนี้ก็เสื้อนะครับ เสื้อมาแล้วนะครับ อันนี้เอามาให้ทีมนักดนตรีกับทีมหมอลำสั่งไว้นะครับ เนี่ยสีดำสีขาว สีแดงนะครับ นะครับ สนใจสั่งได้นะครับ คอมเมนต์ไว้หรือในสั่งไปในเฟซผมนะครับ โคก มงคลสตูดิโอนะครับ นะครับ มื้อนี้ฝนยังบ่ทันตกครับ ได้ความรู้หลายขอบคุณหลายๆครับ <laughs> มีพีซิงบ่ทันได้พีซิงปานใดครับ มันหน่อยๆตัวแต่ก็จะเอาจะเปลี่ยนก่อนนะครับ มื้อนี้อยู่อำเภออากาศอำนวยครับ จังหวัดสกลนครนะครับ อ่าเดี๋ยวรอคนเข้ามาแล้วหรือบ่ได้บ่ทันจั่งเบิ่งย้อนหลังเอาเนาะครับเนาะ อ่าวิธี มันจะมีโหมด มีตัวนี้มันจะมีโหมดเอ่อสำหรับเช็ค fader นะครับ โหมด Calibrate Calibrate Fader นะครับ บ่รู้ว่า mix รุ่นต่ำๆจะมีบ่แต่พวก เอ็ม สามสิบสอง พวก เอ็กซ์ สามสิบสอง พวกมันนี่ผมคิดว่าน่าจะบ่มีโหมดนี้นะครับ แต่พวก yamaha cl ห้า พวก เอ็ม เซเว่น นะครับน่าจะมีนะครับ มีนะครับ จัดมาแล้วดำแดงขอบคุณหลายๆครับสำหรับเสื้อนะครับ วิธีแรกปุ๊บเฮาก่อนเปิดเครื่องเออเปิดเครื่องปุ๊บเปิดเครื่องเรียบร้อยเฮาต้องกดปุ่มปุ่ม start นี่ค้างไว้นะครับ เพื่อเข้าโหมดมันนะครับ นะครับ อันนี้ก็เพื่อเพื่อคนมี mix ตัวนี้หรือไปเจอมาหรือหรือมีหมู่มีพวกเจอ มี mix ตัวนี้นะครับ อาจจะเอาเป็นแนวทางนะครับ ไปเช็คได้นะครับนี่ผมจะเปิดปุ่มเปิดเครื่องอยู่ด้านหลังครับ สวิตช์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  ปึ๊บเปิดปึ๊บอ่าผมกด store ค้างไว้เลยนะครับ อันนี้อยู่ในหน้าจอการบูตนะครับ <laughs> แต่ได้เห็นผมสะท้อนในหน้าจอนะครับ <laughs> ปึ๊บ อ่ามือผมยังกด store ค้างไว้อยู่นะครับ ในบ้านธนครน้ำท่วมแล้วครับ ผมเพิ่งมามาบางแลงนี่ครับฝนบ่ตก มื้อนี้มื้อนี้บ่ตกนะครับ ตอนออกมานะครับ อ่าปึ๊บเข้ามาหน้าโหมดนี่แหละครับ เนี่ย มันจะมาหน้านี้นะครับ มันจะมีให้เลือกโหมดด้านข้างนะครับ มีหลายโหมดให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเฮ็ดหยังแหน่ นะครับสิตั้งค่า Input Trim บ่นะครับพวก gain บ่ทุกอย่างครับ แต่ว่าในที่นี้เราจะเลือกเป็นเนี่ย Fader Calibration นะครับ เพื่อเราจะเช็ค fader นะครับ ปั๊บ แหมมันจะเข้ามาที่โหมดนี่ครับ Fader Calibration โหมดนะครับนี่ อ่า คือมันจะบอกว่ามันอยู่ในกรอบ message ตัวนี้มันจะบอกว่า ให้เลือก นะครับ เลือก fader ที่จะเช็คนะครับ เราให้กด start นะครับ อ่า ปึ๊บนะผมก็จะมากดเลือก select นะครับอ่า select ทุกช่อง มี สายชาร์จไหนครับ ครับ สายชาร์จ iPhone มีอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใช้ใช้ตอนไหน โอเค <laughs> เมื่อกี้ทีมไลฟ์สดครับ ทีมไลฟ์สด เอาทีมงานครอบครัวครับอันนี้ทีมลูกพ่อเอะลูกพ่อเปีย <laughs> ทั้งผู้หญิงผู้ชายเอามาไลฟ์สดหมดเลยครับ เมื่อกี้เสียงลูกพ่อเปียปึ๊บมีตัวนี้มี มีสามสิบสี่ สามสิบสี่ fader ครับ นะครับแปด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 สองนะครับสามสิบสี่ fader ผมก็เลือกทั้งหมดนะครับ อ่าคอมเมนต์ว่ารีวิว Mix Soundcraft ให้ดูนะครับเอ๊ะผมบ่ได้ใช้ Mix Soundcraft มันบ่มีแบบอยู่นี่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปเจอ Mix Soundcraft จะรีวิว mix ตัวหนึ่งราคาหลายแสนบ่ mix มันก็มีถึงหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ แต่ว่า mix ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับบ่ทันรวม stage box นะครับ รวม stage box ก็ราคาอยู่น่าอยู่ประมาณสองล้านนะครับ นะครับ สถานที่กว้างบ่มื้อนี้ก็ ประมาณหนึ่งครับแต่ว่าบ่บ่ปานใดครับ <laughs> เบิ่งด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นถนนจั่งซี้ ด้านหลังรถ mix เรานะครับ เนี่ยปึ๊บอ่ามาเข้าเรื่องเราปึ๊บพอเลือกแล้วเราก็กดสตาร์ตครับทีนี้ ปึ๊บ โอเคไป ครับทีนี้มันก็จะบอกว่า ให้เลื่อน fader มาอยู่ที่ลบ เครื่องหมาย infinity นะครับ นะครับปึ๊บนี่ ปึ๊บโอเคมันก็ดีดลงมาให้แล้วนี่ครับเครื่องหมายนี่ นี่นะครับ เครื่องหมายเลขแปดนอนนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยปึ๊บ อ่าปึ๊บตอนนี้เราเรียบร้อยเรากด next แบบ อ่าแต่นี้มันจะบอกว่าให้ย้ายไปอยู่ fader ไปอยู่ที่ลบยี่สิบ ดี บี นะครับ ลบยี่สิบ อ่าเห็นบ่มีสิมีบางตัวมันเพี้ยนครับเนี่ย ให้เพี้ยนเราก็เลื่อนให้มัน ไปที่ลบยี่สิบนะครับ ลบยี่สิบลบยี่สิบ นะครับ ไหนบ่ตรงเราขยับให้มันตรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลบยี่สิบ ดี บี เรียบร้อยเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนครับ <laughs> พ่อมื้อนี้พ่อบ่มีงานครับสาวน้อยบ่มีงานครับมื้อนี้นะครับ มีของพี่ไหมตอนนี้ใส่เป็น Behringer Wing นะครับนะของพี่ไหมไทยนะครับ Behringer Wing ก็มีพี่ไหมใส่กับปฐมบันเทิงศิลป์ก็ใส่ครับตัวนี้ มื้อแลงเจอกันโอเคครับ อ่า ลบยี่สิบเรากด next ปึ๊บมันบอกว่าที่ศูนย์ ดี บี นะครับ อ่า เนี่ยตัวใดเพี้ยนเราก็ขยับมาอันนี้คือ บางทีตัวใดถ้ามันเพี้ยนปึ๊บ เราก็ calibrate แล้วปึ๊บมันสิตรงนะครับ แต่ตัวใดที่มีปัญหามันสิฟ้องขึ้นมานะครับ บางทีเราบางทีใช้งานปึ๊บ fader อยู่นี่ครับแต่ว่าค่าค่ามันค่า fader มันสิอยู่ที่ศูนย์นะครับแต่ว่า สไลด์มันเพี้ยนนะครับ ครับ บางคนก็เอิ้น fader แต่ว่าชื่อเป็นทางการคือ fader นะครับ แต่เขาเอิ้นง่ายๆคือสไลด์นะครับสไลด์ขึ้นสไลด์ลง <laughs> นะครับ แต่ว่าชื่อเป็นทางการที่เขาเอิ้นชื่อคือ fader นะครับ อ่าที่ศูนย์เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บกด next เรียบร้อยมันก็บอกว่าไปที่บวกสิบนะครับอ่า เราก็ดันเข้าไปบวกสิบ คอมเมนต์นำ ระบบเสียงของพี่ไหมเป็นของเจ้าของเองเลยครับของทางวงพี่ไหมไทยเองเลยครับ สามสิบเอ็ดเจอกันโนนฝาวโอเคครับเดี๋ยวเสือเอาเสือไปนำครับเดี๋ยวสั่งใส่ได้ยังสั่งผมในเฟซแล้วครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะครับ แม่นครับ Calibrate Fader ครับนะครับตอนนี้ครับ อ่านคอมเมนต์ไปนำนะระบบของสาวน้อยเจอฝนเสียหายหลายตู้เลยครับ แม่นครับมื้อนั้นมื้อวานเอ้อมื้อก่อนเสียงแหลม ก็คือไฟลงกาวปึ๊บลงกาวปึ๊บตอนนี้ เอ่อระบบ <laughs> ระบบ power มันบ่ได้ลงกาวไว้นำทีนี้ครับมันก็เลย มันย้อนกลับขึ้นไปหา ดอกครับโอ้เสียงแหลมมันขาดไปแปดตู้ก็สิบหกดอกครับมื้อนั้น <laughs> นี่แหละคือคือถ้าระบบกาวเรามันบ่ดีมันก็มีปัญหามื้อนั้นได้ยินว่ามีปัญหาจากจอนะครับ จอลงกาวลงกองไอ้จอมันช็อตนะครับ พอช็อตปึ๊บมันก็กลับคืนทั้งระบบเลยครับ ศิลปินผู้ไทยของพี่กบใส่เป็น Allen and Heath ครับ เอ็ม แอล ห้าพัน นะครับเป็นอนาล็อกนะครับ ได้เสือแล้วขอบคุณหลายๆครับอันนี้คือปึ๊บมาเข้าเรื่องต่อนะครับ บวกสิบแล้วนะครับกด next ปั๊บอ่า ปึ๊บกด next ปึ๊บอ่าระบบมันก็สิ ดำเนินการของมันไปนะครับทีนี้ เห็นบ่ มือผมอาจสิสั่นๆเลยนะครับ <laughs> บ่ทันได้กินข้าวนี่มาได้ตรวจเช็คของมันนะครับ ใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณ ห้านาทีได้อยู่มั้งครับ อันนี้บ่แน่ใจนะครับ เฟซผมโค้ก มงคลสตูดิโอนะครับ โคกแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็มงคลสตูดิโอภาษาไทยนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นคลิปมีสาระแน่นะครับ <laughs> ผู้ใดอยากให้ถ่ายหยังมีหยังก็ ก็แจ้งมาได้บอกมาได้นะครับ อันนี้บางเทื่อได้มีประโยชน์นะครับ เพื่อได้มีประโยชน์ เดี๋ยวไปใช้งานกันนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้กด Subscribe ก็ฝากกดให้นำแหน่เด้อครับผม นะครับ เพื่อมีคลิปดีๆ มีสาระแหน่ มีเบื้องหลังแหน่ บ่มีสาระแหน่นะครับ ปะปนกันไปนะครับ เอ่อ ต้องเช็กทุกครั้งบ่ตอนมีปัญหา ก็ ก็คือจะเช็กตอนที่มันมีปัญหาครับ เพื่อว่าเราสิได้รู้ว่าตัวใดมีปัญหา ที่มีปัญหากับกำลังจะมีปัญหานะครับ บางทีเราใช้งานเองมันบ่รู้ว่ามีปัญหา แต่ที่ผมรู้คือเลื่อนไปปึ๊บขามันสิตกนะครับ ขามันเหมือนขามันขาดแล้วมันตก ตกลงมานะครับ ทำให้เสียง เสียงมันแบบกระตุกนะครับ นะครับ บางเทื่อมันก็ตกมาที่ พี้เลยครับ มัน fader บ่ตกนะครับ แต่ว่าค่า ค่าอยู่ในอันนี้มันตกลงมา <laughs> นะครับ fader อาจสิยังอยู่หม้องนี้ แต่ว่าเสียงหายนะครับ เพราะค่าเสียงมันลดลงมานะครับ นะครับ แอล เอส เก้า แอล เอส สิบหก อันนี้ผมบ่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะทำได้นะครับ อันนี้คิดว่านะครับ แต่ เอ็ม เซเว่น เห็น เห็น เห็นน้องชัดทำอยู่ น่าจะทำ ขอโทษหลายๆครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้แอปมันเด้งออก <laughs> นะครับ แอปมันเด้งออก บ่รู้มันสิต่อคลิปให้บ่บุครับนี่ <laughs> ต่อ ต่อเลยนะครับ ถ้าบ่ต่อก็ปิดคลิปต่อไป แต่ว่าคนเบิ่งน่าจะต่ออยู่ แต่ว่าคลิปผมมันเริ่มต้นใหม่นะครับ เมื่อกี้แอปมันเด้งออก ขออภัยหลายๆครับ ติดป้ายไฟตอนไหนป้ายมงคลสาวน้อย ก็บ่แน่บางเทื่ออาจสิเพิ่มตู้เสียงกลางขึ้นไปตรงป้ายตรงนั้นนะครับ ก็เบิ่งๆก่อนนะครับ นะ เห็นบ่ครับ มันอันนี้ฟ้องมาสี่ตัวแล้ว ณ ตอนนี้นะครับ มื้อนี้มีเสื้อเอามานำอยู่ครับ อันนี้ก็มีทีมนักดนตรีทีมอันนี้สั่ง นักดนตรีทีมหมอลำสั่งนะครับ สีแดง แต่ว่าส่วนนั้นอยู่รถผมนะครับ แต่เอามาแค่บางไซส์ <laughs> นะครับ เดินไปหลังเวที มันมีคลิป คลิปย้อนหลังที่ผมพา พาไปเบิ่งหลังเวทีนะครับ กดเลื่อน เลื่อนเข้าไปเบิ่งก็ได้นะครับ มีแอมป์ เอ็ม เค ตัวนี้แอมป์ยังบ่มีเลยครับ <laughs> ท่าทุนทรัพย์อยู่นะครับ มีของสาวน้อยกับ ซี อาหารในความรู้สึกที่ต่างกันเยอะไหมครับ ราคากับคุณภาพอันไหนคุ้มกว่า ถ้าถามว่าคุ้มกว่า ผมว่าตัว เอ็ม สามสอง ก็คุ้มราคาดีนะครับ แสนกว่าบาทนะครับ แต่มีตัวนี้มันล้านกว่าบาท มันก็ แต่ฟังก์ชันมันก็มีใช้หลายๆครับ หลากหลายกว่ามีอันนี้ คือ ถามความ ความดีตัวนี้มันย่อมดีกว่าอยู่แล้วครับ แต่ว่าถามความคุ้มค่ากว่าบ่ผมว่า ตัว ตัวที่ผมใช้กับสาวน้อยตัวนั้นคุ้มค่ากว่าอยู่นะครับ ตัวนี้มันราคาสูงเกินไปนะครับ <laughs> กับงานของเรานะครับ แต่ว่าคันเอา เอ็ม สามสอง มาใช้กับระเบียบ channel มันบ่พอนะครับ เพราะอยู่ระเบียบนี่ผมใช้ประมาณ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสาม channel นะครับ นะครับ มัน มันบ่พอนะครับ ที่จริงพวก channel หลายๆก็มีพวก Midas พวก Series Pro นะครับ อ่า หมู่นั้นก็ได้ channel หลายคือกัน แต่ตอนนี้รองรับ channel ได้ เจ็ดสิบสอง channel นะครับ ทั้งหมดครับ mix ตัวนี้นะครับ โอ้ ต่ออยู่แม่นบ่ครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เพราะเมื่อกี้แอปผมมันเด้งออกแหม เดี๋ยวนี้ผมเลยกดเข้ามา เอ่อ ไลฟ์สด เออ มันบอกว่าจะต่อหรือสิ้นสุด <laughs> ผมเลยกดต่อเบิ่งนะครับ นะครับ เอ็ม สามสอง เช็ค fader ผมคิดว่ามันน่าจะเช็ค เช็คแบบนี้บ่ได้ มันบ่ บ่มีโหมดเช็คนะครับ หรือผู้ใดรู้ว่ามันเช็คได้ก็ ก็ ก็คอมเมนต์บอกมาได้ครับ แต่ที่ผมเบิ่งเบิ่งดูคือยังมันเช็คบ่ได้คือแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือมันเช็คเห็นบ่ ตอนนี้มันก็ฟ้องมา มาสี่ สี่ channel สี่ตัวครับ ตัวนี้ตอนนั้นไปเปลี่ยนที่บริษัทมันตัวละ พันห้าร้อย บาทนะครับ ตอน ตอนทางวงเอาไปเปลี่ยนนะครับ ก็เช็คของมันไปเรื่อยๆครับ ดีครับ มันก็ช่วยแบบว่าเราบ่ต้องมา <laughs> มานั่งเบิ่งว่าอันใดมีปัญหาแหน่นะครับ อันนี้ระบบมันสิเช็คมาให้เราเลย แต่ผมได้กะด้วยการทำงานผมมาเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้ล่ะ สาม สี่ ห้า ตัวนะครับ อันนี้มันเช็คอาจสิมีแบบปัญหาหนักๆเลยนะครับ ตัวใดที่พอแบบค่าเพี้ยนซื่อๆมันก็ calibrate ได้นะครับ เนี่ย เบิ่งไปนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวอันนี้เสร็จผมก็ได้ไปเปิดเครื่อง ไฟก็บ่ทันปล่อยมาครับตอนนี้ <laughs> Stabilizer ดังตี๊ดๆอยู่ครับ เนี่ย อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สรุปฟ้องมาสี่ตัวครับ ตัวเนี้ย อ่า ตัวนี้ไม่มีนะครับ คิว แอล เอ้ย คิว ยู สามสิบสอง อันนี้ผมไม่แน่ใจคือกัน คิว ยู สามสิบสอง นะครับ ผู้ใดรู้หรืออันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ นะครับ เนี่ยเรียบร้อยครับ เรากด Apply ออกไปนะครับ นี่เราสิเช็คหยังบ่ แอล อี ดี Color เช็คสีบ่ Calibrate ใหม่บ่นะครับ Input บ่ Output Slot หยังบ่นะครับ Touch Screen บ่นะครับ หรือสิโหมดอิหยัง ต่อไลท์บ่ ก็คือจะล้างเครื่องบ่ เฮ็ดเครื่องเป็นค่าโรงงานบ่ หยังประมาณนี้ครับ แล้วเราบ่ เรากด Exit ออกไปเรียบร้อยครับ นี่ กลับขึ้นมา หน้าเราใช้งานปกตินะครับ เอ่อ ดีไลของอาเลนสิทนกว่าบ่ครับ อันนั้นก็น่าสิทนอยู่ของโปรก็ทนแต่ว่านี่ อันนี้เปลี่ยนตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลที่แล้วครับ ดีที่มีรถนะครับ ถ้าบ่มีรถแต่ก่อนนี่ได้เปลี่ยนแบบ บางเทื่อเปลี่ยนต้นฤดูกาลบางเทื่อเลยกลางฤดูกาลมาก็ได้เปลี่ยนเป็นตัวสองตัวนะครับจนได้จบฤดูกาลประมาณสิบกว่าตัวเกือบยี่สิบตัวนะครับ เพราะมันโดนฝุ่นนะครับ โดนฝุ่นโดนอากาศ โดนความชื้นแหน่นะครับ มันก็ไปเสียดสีฝุ่นตกลงไปในร่องมันจั่งซี้ร่อง มันก็ไปเสียดสียามเราใช้งานใช้งาน เอาเทียบไปก็เกือบสิบ สิบชั่วโมงต่อมื้อนะครับ เราใช้งานทุกมื้อนะครับ ปีหนึ่งก็สองร้อยกว่างานนะครับ นะครับ แต่ว่านี่มีรถแล้วมันก็เลยบ่ค่อยเสียหายนะครับ มีรถรถเราก็มีเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้องจอนะครับ คุมจอ control จอ แต่เขาบ่ทันมาตั้งครับ เนี่ยด้านหลังนะครับ ผู้ใดที่มาหาผมมาเคาะประตูด้านหลังเนี่ยครับ มันมีประตูเปิดได้ครับนี่ครับ ประตูเปิดได้นะครับ แผ่นอะคริลิกมาเคาะเลยครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนำเลยครับ อันนี้ข้างในห้องก็จะมีแอร์นำนะครับ บางงานจอดหน้าเวทีบ่ได้ผมก็จอดข้างเลยนะครับ เพราะเรามีตู้มอนิเตอร์ฟังทางในนะครับ มีมอนิเตอร์ฟังทางในนะครับ เนี่ยคือ เราจะเปิดเพลง เปิดเพลงผ่าน ยู เอส บี ก็ได้ นะครับ ผมเปิดสวิตช์ ตัวนี้เป็น Yamaha เอช เอส ห้า นะครับ ตู้มอนิเตอร์ตัวนี้ครับ ปึ๊บ อ่า เราก็ โซโล่ฟังก็ได้ แต่ว่าผมเอามาเป็นเนี่ย เอา fader ตัวนี้คุมมอนิเตอร์ต่างหากครับ คิวมาแล้ว
ก็ยังเปลี่ยนไป
เสียง
จากมื้อหนึ่งที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ
เสียงประมาณนี้
เป็นเวลาสิฮอดปี
ดังเบาเขาอาจจะ ดังเบา control อยู่ fader นะครับ
ได้
แต่มาเรากดคิวฟังแต่ละชิ้นดนตรีก็ได้ครับ คือ เหมือนกับยังเรากดฟังในหูฟังนะครับ เหมือนกันนะครับ กดโซโล่ฟังนะครับ สวัสดีครับ เปลี่ยนรถมีจักคันเหรอครับ รถสาวน้อยก็เป็นรถตู้คือเก่าครับ อันนี้ของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ตัวนี้ครับ <laughs> บางคนที่สับสนสิมีคลิปพ่อกับคลิปผมนะครับ อ่า ก็คือคลิปพ่อบางทีก็สิถ่ายอยู่สาวน้อยก็จะเป็นรถมิกเป็นรถตู้มิกไมดัส เอ็ม สามสิบสอง นะครับ อ่า ที่อยู่สาวน้อยก็คือเป็นเครื่องเสียงเวทีระบบไฟของทางมงคลสตูดิโอเราเองครับ เป็นของ เป็นของทางเราเองนะครับ ตอนอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ที่ผมมานี่ก็คือผมมา มา mix เสียงให้เพิ่นนะครับ นะครับ ครับ มาดูแลระบบเสียงให้นะครับ แต่ทุกอย่างเป็นของวงหมดเลยนะครับ อยู่ อยู่ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ นะครับ มีของพี่ไม้ก็ดีครับ Behringer วิ่งตอนนั้น ตอนนี้น่ะแสน แสนกว่ามั้งครับ ตอนนี้ Behringer วิ่งนะครับ อ่าอันนี้หวังว่าสิได้เป็นความรู้นะครับ หรือเป็นแนวทางให้คนที่มีมิกรุ่นนี้นะครับ หรือพวกของรุ่น ซี แอล พวกมันเนี่ยของ Yamaha พวก เอ็ม เซเว่น นะครับ หรือมีหมู่พวกมีนะครับ เพื่อก็เอาไปเช็คได้นะครับนะครับ ว่าตัวใดมีปัญหาเราสิได้ไปเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับนะครับ สาวน้อยบ่ให้บอดไฟเขาล้ม ตากมีเต็นท์อยู่ครับเราซื้อเต็นท์แล้วครับ แต่เก่าก็บอร์ดไฟมันก็อยู่เอ่ออยู่ไอ้ท้ายรถนะครับบางเทื่อเขาเขามาทางในเพราะว่ามันก็ต้องเบิ่งเวทีแหมครับเฮ็ดไฟมันก็คันเข้ามาในรถมันบ่เห็น <laughs> นะครับมันบ่เห็นเวทีก็เลยบ่ได้เข้ามานะครับ เท่ากันครับ ของระเบียบก็คือตู้ระเบียบกับตู้สาวน้อยเป็นตู้เดียวกันตู้ Mid High นะครับ เป็นเป็นมีสิบสองนิ้วสองดอกแล้วมี High สามนิ้วสองดอกอยู่ในตู้นะครับ มีกลางสองแหลมสองนะครับอยู่ในตู้แต่ว่าของอยู่ระเบียบนี่เป็นของ ที ที อี เลยนะครับนะครับแต่อยู่อยู่สาวน้อยเนี่ยเป็นเป็นบริษัท ที ที อี โอ อี เอ็ม ให้ผมนะครับ โอ เอ็ม โอ อี เอ็ม เป็นแบรนด์ เอ็ม เค Studio ให้ให้นะครับก็คือทุกอย่างเหมือนกันใส่ดอกใส่ปากใส่อิหยังทุกอย่างเหมือนกันภายในทุกอย่างเหมือนกันภายนอกคือกันครับต่างกันแค่แบรนด์โลโก้ที่ติดอยู่ข้างตู้ลำโพง <laughs> นะครับนะครับที่แตกต่างกันนะครับครับงานคอนเสิร์ตใหญ่ใส่ไมดาสโปรสองกับงานเล็กใส่ไมดาสอ๋อครับผมครับขอบคุณพี่ทเวนตี้นะครับบ่รู้ว่าพวกโปรสองเช็คเช็คจั่งซี้ได้บ่นะครับนะครับถ้าเช็คได้ก็ฝากคอมเมนต์บอกบอกบอกสมาชิกเรานำแหน่เด้อครับมาทำซาวอยู่ระเบียบมีสัญญาบ่มีสัญญาครับอยู่นี่บ่มีสัญญาสัญญาใจล้วนๆแล้วครับมาอยู่นี่จากที่มาซอยเดือนหนึ่งกลายเป็นสามเดือนกลายเป็นฤดูกาลหนึ่งกลายเป็นตอนนี้ฤดูกาลที่ห้าแล้วครับ <laughs> ก็อยู่สาวน้อยเราก็บ่บ่ได้มีสัญญาคือกันครับเครื่องเสียงเรานี่อยู่กับสาวน้อยแต่ว่าเราก็สัญญาใจนะครับไปซอยกันนะครับฤดูกาลหน้าลงตู้ใหม่บ่ก็บ่แน่ครับแต่ว่าในในทางคนสปอนเซอร์ทางทางไอ้ผู้จัดคิวจัดหยังให้เขาก็อยากให้ว่าสามมีมีโครงการว่าให้สามฤดูกาลเปลี่ยนเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับอาจจะเปลี่ยนซีรีส์ใหม่บริษัทเดิมก็ได้หรืออิหยังก็ได้ประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้มันมีโควิดเข้ามาก็บ่รู้ว่าว่าจะจั่งใดนะครับมื้อนี้เล่นอยู่อำเภออากาศอำนวยนะครับเพิ่มดอกบ่ตอนนี้ยังบ่ทันเพิ่มนะครับยังบ่ทันเพิ่มนะครับมีเสื้อเสื้อมีซุกไซส์ครับแต่ว่าตอนนี้มันสิเหลือไซส์ใดแหน่แต่ว่าคันสั่งใหม่มันก็มีซุกไซส์อ่าคือเสื้ออันนี้ก็เป็นสีดำนะครับสีดำสติกเกอร์หมดพอดีครับเลยบ่ได้แถมให้นำครับสีขาวสีขาวนะครับนี่สีแดงนะครับตอนนี้มีสามสีครับเอ่อสนใจสั่งได้ครับคอมเมนต์มาก็ได้หรือสั่งไปใน Facebook ผมนะครับนะฮะ สาวน้อยซื้อตู้ไม่เจอบ่แม่นสาวน้อยซื้อนะครับทางหมู่ผมล่ะซื้อมาตอนนั้น <laughs> ซื้อมามันก็คือที่แรกก็ทางวงอยากอันนี้คือทางวงก็แบบติด ติดแบบจั่งใดล่ะ ติดซาวด์แบบเก่าๆมานะครับคือที่เราแต่กี้เราใช้ Major นะครับอ่าทีนี้เราก็มาใช้แบรนด์ของเราเองครับสรุปสุดท้ายเราก็ก็ยังใช้แบรนด์ของเจ้าของเองนะครับก็ตอนนี้ก็บ่มีปัญหาหยังนะครับนะครับก็ทางวงก็โอเคแล้วนะครับมื้อนี้มีไลฟ์สดนะครับมีไลฟ์สดมีสดผ่านเพจระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะครับนี่ครับทีมไลฟ์สดนะครับ เป็นทีมลูกๆของวงนะครับ <laughs> จะมีลูกทั้งลูกแม่ติ๋มลูกพ่อเอลูกแม่เปียนะครับเอ๊ยลูกพ่อเปียนะครับมาไลฟ์สดมาทำงานเป็นครอบครัวครับ <laughs> วงนี้ ระเบียบวาทะศิลป์โอ้ไปรุไปบุรีรัมย์ไปไปวังหมู่ก่อนนี่ครับเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับอยู่อำเภอหนองหงส์นะครับ ตอนนี้ของพ่อก็เพิ่มตู้เป็นข้างละสามสิบสองดอกแต่ว่าได้ใช้แต่มื้อปิดกับมื้อเปิดวงนะครับน่าสิใช้ส่ำนั้นก่อนนะครับเพราะมันก็มันก็เพิ่มไปใส่รถบ่ได้บางเทื่อก็ได้ใส่ทุกมื้อมันก็มันภาระค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นนะครับมันมันหลายอย่างนะครับอ่าถ้าพี่โจขึ้นเงินให้ก็ก็ก็บ่แน่ครับ <laughs> ขอพี่โจขอพี่โจนะครับเสื้อมีครับมีเบอร์ เอ็ม อยู่ครับเดี๋ยวจั่งสั่งมานะครับอ่าหวังว่าคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับบ่น้อยก็หลายนะครับเพื่อเพื่อเพื่อผู้ใดค้นเจอใน YouTube อันนี้ขึ้นมาก็พอได้เป็นแนวทางนะครับนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดเครื่องเปิดระบบก่อนก็ฝากติดตามช่องของเรานำด้วยครับช่อง เอ็ม เค Studio นะครับฝากกดไป Subscribe นำนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับก็ฝากช่องทางแฟนเพจ Facebook เรากับมงคลสตูดิโอ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมก็โค้กมงคลสตูดิโอนะครับ Facebook พ่อก็ช่างไพมงคลสตูดิโอนะครับแล้วก็มีช่องของพ่อเป็นช่างไพเครื่องเสียงลำเพลิน Official นะครับอันนั้นสิอัปเดตเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโอ้มึงตอนเช้าเช็คอ๋อเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะครับอยู่หนองหงส์ซาวสุดยอดแรงโอ้ขอบคุณหลายๆครับมื้อนั้นก็มีไทยก็ลงได้แค่แปดใบสถานที่บ่อำนวยครับมื้อนั้นนะครับโคถ้าถ้าเป็นไปได้อย่าหนีจากระเบียบเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับบางเทื่อก็อาจสิอยู่วงนี้เป็นวงเป็นวงสุดท้ายก็ได้ก่อนจะกลับไปดูแลของเจ้าของนะครับนะครับเพราะว่าก็สิไปอยู่วงอื่นก็สิก็สิบ่โอเคคือจั่งอยู่วงนี้เพราะตอนนี้อยู่กับระเบียบก็อยู่แบบครอบครัวดีครับการเงินเพิ่นก็โอเคดีนะครับคุ้มค่ากับเราเดินทางซุมื้อนะครับอดหลับอดนอนเดินทางไกลนำขับรถนำนะครับคุ้มต่อความเสี่ยงอยู่นะครับก็พอได้หาเงินทางนี้ไปช่วยพ่อนะครับพอไปพอไปช่วยทางระบบของเจ้าของนะครับอาจสิแล้วจากวงนี้ก็อาจสิกลับไปดูของเจ้าของนะครับ นะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับแต่ว่าสิอยู่อีกจักปีอันนี้ก็ แล้วแต่อนาคตเป็นคนตัดสินนะครับ ว่าสิปีนี้อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายบ่หรือมีปีต่อไปบ่ต่อไปบ่นะครับ ฝากติดตามนำเด้อครับ กำลังไปขอบคุณพี่ปรีชาครับ นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปเปิดเครื่องก่อนมันสิค่ำนะครับอ่าฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามมาเข้ามาชมแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ